ครับสวัสดีครับวันนี้มาคุยกับเปียกนะครับวันนี้เปียกจะมา คุยในเรื่องของ เงื่อนไขที่เราไปออกรถที่ เขาบอกว่าฟรีดาวฟรีดาว คำว่าฟรีดาว นั้นคืออะไรนะครับผม ครับผมอ่านะครับเปียกจะยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติเพื่อนๆนะครับ อ่าเป็นพนักงานบริษัทนะครับจะไปซื้อรถสักคันนะครับผมเงื่อนไข ที่เขาบอกที่โชว์รูมนั้นนะครับบอกว่าฟรีดาวนะครับผม ฟรีดาว คำว่าฟรีดาวนะครับอ่า เขาก็ต้องมีเงื่อนไขของเขาอยู่แล้วนะครับว่า อ่า ให้ลูกค้าฟรีดาวได้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าอ่าเงื่อนไขของ คำว่าฟรีดาวมีอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผม ลูกค้าต้องมีเครดิตนะครับผมสอง ต้องมีรายได้ cover คูณสองของค่างวดนะครับผม สามต้องไม่มีภาระ นะครับ นะครับผมอ่ะ ต้องมีเครดิตในที่นี้หนึ่งนะครับต้องทำยังไงครับ ต้องมีเครดิตนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อ่ะเพื่อนๆนะครับมีบัตรเครดิตนะครับส่งดีส่งตรงทุกเดือนนะครับผมหรือ อ่าไม่ใช่บัตรเครดิตอาจจะเป็นผ่อนมอไซค์นะครับผมส่งดีส่งตรงและส่งจนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถ เป็นคนที่มีเครดิตนะครับเข้าเงื่อนไขหนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่สองเงินเดือน cover คูณสองของค่างวดสมมติรถที่เราจะไปออก นะครับค่างวดรถ หกพัน บาท นะครับผม แต่เงินเดือนเรา เก้าพัน บาทนะครับผมจะทำยังไงนะครับ คูณสองของ หกพัน ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมครับ นะครับเงินเดือนเรา เก้าพัน นะครับไม่พอนะครับผม อ่ะก็ต้องดูรายได้รายได้ ต่างๆของเพื่อนๆนะครับว่าทำอะไรบ้างอาจจะขายของออนไลน์นะครับผมอาจจะมีรายได้ในการขายของอย่างอื่นหรือ ถ้าไม่มีรายได้ก็ สามีภรรยานะครับอาจจะมีภรรยาแล้วเอาภรรยามากู้ร่วมนะครับผมอย่างนี้ได้ครับผม นะครับให้มันคูณสองของค่างวดนะครับ หรือไม่มีภรรยาก็เอาพ่อแม่นะครับมากู้ร่วมนะครับ นะครับ คนใดคนหนึ่งนะครับเอาคนใดคนหนึ่งมากู้ร่วมนะครับถ้าไม่มีภรรยานะครับผม ในส่วนของภรรยาก็ต้องมีเอกสารที่ยิบย่อยออกไปนะครับผมถ้าเกิดว่ามีภรรยาก็ต้องมี ใบทะเบียนสมรสใช่ไหมครับนะครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันแนบมาด้วยนะครับผม นะครับถ้าเกิดไม่มีใบทะเบียนสมรสก็อาจจะเป็นใบเกิดบุตรนะครับ ให้เพื่อนๆแนบมาด้วยนะครับผมอันนี้สองนะนะครับที่ทำได้นะครับผม นะครับภาระนะครับ สมมติว่าอ่าเงินเดือน เก้าพัน นะครับมี โอ ที นะครับอีก สองพัน นะครับเดือนหนึ่งรับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผม อ่าไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะครับผม ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองอยู่บ้านเช่านะครับ อยู่บ้านเช่าเดือนละ สองพัน นะครับผม เดือนละ สองพัน ก็ต้องหักตรงนั้นไป สองพัน ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ หักตรงนั้นไป สองพัน นะครับแล้วเงินเดือนเราก็เหลือ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับนะครับ เหลือ หนึ่งหมื่น บาท นะครับผมค่างวดรถ หกพัน หกพัน คูณสองของค่างวด หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ ไม่พอนะครับเงินเดือนเราเหลือ หนึ่งหมื่น บาท ก็ไม่สามารถ ยื่นได้นะครับผมก็ไม่ผ่านเงื่อนไขยื่นได้ครับแต่ไม่ผ่านเงื่อนไขนะครับผมต้องหาคนมากู้ร่วมอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเรามีภาระหลักอยู่บ้านตัวเองรับเดือนละ หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน อ่ะคูณสองของค่างวด ค่างวด หกพัน คูณสองค่างวด หมื่นสองพัน นะครับพอดีนะครับผมโอเคอย่างนี้ครับไม่มีภาระครับอย่างนี้สามารถกู้ได้เลยครับตรงตามเงื่อนไขฟรีดาวน์แน่นอนครับผมนะครับผม ครับผม อ่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจ นะครับหรืออยากสอบถามในเรื่องของการออกรถนะครับว่าต้องอาชีพแบบนี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะสอบถามในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ ของนิสสันนะครับก็ อ่าเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ หนึ่งนะครับเข้ามาคุยนะครับหรือมาปรึกษานะครับ นะครับ ก่อนที่จะออกรถนะครับผมว่าต้องเตรียมความพร้อมยังไงนะครับผมโอเคครับผมวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ